สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนเกี่ยวกับตัว Photoshop นะครับ ในส่วนของวิดีโอตัวนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงภาพรวมคร่าวๆของตัวโปรแกรม Photoshop ก่อน จะได้มองเห็นภาพไปในทิศทางเดียวกัน คราวนี้เนี่ย ในตัวโปรแกรม Photoshop เนี่ยมันจะมีรูปแบบที่คล้ายๆกันนะครับในทุกเวอร์ชันเพียงแต่ว่า มันจะแตกต่างกันในเรื่องของเมนูแล้วก็การจัดเรียงนิดหน่อย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยโปรแกรม Photoshop ทุกเวอร์ชันเนี่ยจะมี เมนูที่คล้ายๆกันอยู่ละ อย่างในโปรแกรมตัวนี้จะเป็น Photoshop เวอร์ชัน CC ครับ ใครอาจจะใช้โปรแกรมที่มันมีเวอร์ชันที่มันต่ำกว่านี้ หรือว่าเวอร์ชันที่ใกล้เคียงกับอันนี้ มันก็จะมีหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ คือเมนูมีเมนูด้านบนที่เป็นเมนูหลักครับ แล้วก็เมนูทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องมือต่างๆ ที่เราเอาไว้สำหรับใช้ในการจัดการภาพต่างๆครับ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็น เมนูที่เอาไว้สำหรับให้เรา เลือกจัดการ กับตัว ภาพ แต่ละภาพครับ พูดไปอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ ผมลองเปิดไฟล์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งก่อนละกัน อันนี้เป็นการสร้างขนาด Document ขึ้นมาครับ ก็เหมือนเป็นการสร้างกระดาษเปล่าขึ้นมาก่อน โดยกำหนดความกว้างเป็น 500 พิกเซล สูง 500 พิกเซล เราสามารถจะเปลี่ยนขนาดเป็นแบบ นิ้วหรือว่าเป็นเซนติเมตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วแต่เรา ส่วนใหญ่หลักแล้วเนี่ยในการทำเว็บเนี่ยก็จะกำหนดเป็นพิกเซลไปเลย แล้วก็กำหนดสีเป็นใช้ RGB ครับ ตั้งขึ้นมาสักอันหนึ่งก่อน คราวนี้เนี่ยพอเปิดขึ้นมาจะเห็นแล้วว่าฝั่งขวามือตรงเนี้ยมันจะมี Navigator ซึ่งจะบอกแล้วว่าเป็นขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ มีพวกแท็บสี มี History มี Layer ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ย ผมจะอธิบายในเรื่องของ Tool ฝั่งซ้ายกับ Tool ฝั่งขวาก่อนละกันว่ามันใช้งานกันยังไง ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องมือต่างๆ ที่เอาไว้สำหรับเหมือนให้เราเอามา สร้างภาพตรงกลางตรงนี้ หรือว่าแก้ไขภาพตรงกลางตรงนี้ครับ เหมือนกับเป็น tool ในการแก้ไขว่างั้นเถอะ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นมันจะไม่ใช้กับการแก้ไขโดยตรง แต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนหรือว่าเป็นการ ลด ในส่วนของอย่างเช่น history อย่างเงี้ยก็จะเป็นการย้อนกลับไปในส่วนของเครื่องมือที่ตอนที่เราทำภาพตอนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ย เวลาที่คุณเปิดขึ้นมาเป็นหน้าว่างๆผมจะลองวาดอะไรลงไปสักอันหนึ่งก่อน ครับผม เสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันจะมีอ่ะกลมๆอันนึงละ ใช่ไหม ไอ้ฝั่งตรงขวามือเนี่ยไอ้ข้างซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นพวก tool ทั้งหลายแหละที่เอาไว้สำหรับให้เรา กด เพื่อวาดอย่างเงี้ยเอาไว้วาดอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นก็คือมันเป็น tool แต่ไอ้ตรงฝั่งขวามือก็จะเป็นเมนูสำหรับเหมือนกับเอาไว้ ทำงานอย่างเช่นอ่ะด้านบนเนี่ย Navigator ก็จะเป็นซูมเข้าซูมออกเนี่ยเราเลื่อนมันก็จะซูมเข้าซูมออกอะไรแบบเนี้ย หรือว่า ตรงนี้ก็จะเป็นสีกำหนดสีเอาไว้สำหรับแปะเข้าไปใช้อย่างเงี้ยเป็นต้น เสร็จคราวนี้เนี่ย ไอ้ฝั่งตรง history เนี่ยก็จะเป็นการย้อนกลับไปอย่างเช่นเมื่อกี้ผมเทสีลงไปใช่ไหมผมไม่ต้องการผมสามารถย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับก็แค่กดตึ๊กเข้าไปอ่ะมันก็ย้อนกลับไปแล้วเหมือน undo ครับในโปรแกรมพวก document ต่างๆอะไรเงี้ย สมมุติเราไม่ต้องการ paint brush ก็ย้อนกลับไปอีกหนึ่งอ่ะย้อนกลับไปตัว move อีกอ่ะก็เหลือแค่กลมๆอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ยไอ้ส่วนตรงข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ layer channel path อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของการทำงานตรงนี้ผมจะอธิบายในเรื่องของภาพรวมของ Photoshop คร่าวๆประมาณนี้ก่อน คราวนี้เนี่ยในเรื่องของการทำงานที่เป็นการใช้งานทางด้านซ้ายมือขวามืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสอนในวิดีโอถัดๆไปครับ ขอบคุณที่ รับชมวิดีโอนี้ครับผม